ธิมารตอนเขาจีบกัน หลานจ้าน โอ้ เว่ยอิง ทำไมใบหน้าท่านช่างละมุนจัง จีบอย่างนี้ต้องจีบ
ใครอะใครอะ
หล่อทั้งคู่เลยอะแก
เออคือเออ
อ้าวแยกย้ายสิจะอยู่เป็นก้างขวางคอทำไมเขาจะจีบกันโอ้ย
เออแยกย้ายสิเออไม่รู้เรื่องเลย
ท่านไปไหนมาเหรอไปเดินเล่นในใจท่านมาฮะ
เอาแล้วพ่อแม่หยอกกันแล้ว
หัวใจข้ามีหลายห้องนะท่านจะเดินไหวเหรอหัวใจเจ้ามีหลายห้อง แต่หัวใจของข้ามีทั้งของเหลวของแข็ง และเป็นของเจ้า <laughs> เสี่ยวอ่ะอย่าจ้องข้านาน ภูมิต้านทานข้าต่ำ
ตอนนี้ความดันฉันก็ต่ำฟินมาก
วันนี้ท่านเป็นอะไรเนี่ย ไม่ได้เป็นอะไร อ๋อแต่ข้าอยากเป็นฝุ่นนะทำไมอ่ะจะได้เข้าตาเจ้าบ้าง เอ่อเห็นไหมข้าลืมเลยว่าจะพูดอะไรต่อชอบลืมเรียกอัลไซเมอร์ แต่ถ้าชอบเธอ ให้เรียกว่าอะไร เรียกที่รักไง
โอ้ยประทับใจโอ้ยสู่ขีดนิรันดรโอ้ยฉันจะไปงานแต่งเขาโอ้